ไอซ์สารวัตรเคลื่อนไหวแล้วหลังกลับกทม.คิดถึงหมู่บ้านกกกอกต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักข่าวถ้าหากใครที่ติดตามคดีน้องชมพู่จะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับไอซ์สารวัตรที่ล่าสุดนั้นก็ทำเอาเหล่า FC ต่างพากันเสียใจเรียกร้องไม่อยากให้ไอซ์กลับเลยอยากให้คดีจบก่อน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการทำข่าวคดีน้องชมพู่เป็นคดีแรกที่กินเวลายาวนานที่สุดการเข้าสัมภาษณ์บ่อยๆทุกวันก็อาจจะมีความคุ้นเคยสนิทสนมกันเป็นเรื่องปกติหากแต่ว่าเมื่อความจริงปรากฏว่าใครทำผิดก็ต้องรับโทษอยู่ดีล่าสุดไอซ์สารวัตรได้เคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่าคนถามมาเยอะจะติดตามไอซ์ได้ที่ไหนพูดง่ายๆเลยก็อมรินทร์ทีวีไงครับ ไอซ์สารวัตรคิดถึงบ้านกกกอกยังไม่ชินกับการนอนบนเตียงที่บ้านยังแปลกๆกับการนอนแอร์ยังรู้สึกไม่ชินเวลานั่งกินข้าวบนโต๊ะยังไม่คุ้นกับบรรยากาศที่ไม่ใช่ภูเขาเสน่ห์บ้านกกกอกคิดถึงคนที่กกกอก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ